เรื่อง ทหารเรือ วาสนาน้อย โดย ชาญรงค์แดงกูล สมัยก่อนผมไม่เคยรู้จักหลวงตามหาบัว ผมได้เคยไปทำบุญทางสายหลวงปู่ดูลกับท่านอาจารย์จันทร แต่ก็น่าแปลกที่ผมไม่เคยรู้จักหลวงตาเลย ผมจึงมาคิดได้ทีหลังว่าการที่มารู้จักหลวงตาน่าจะมีสายใยเชื่อม คือตอนที่ผมบวชเป็นพระมหานิกายเมื่ออายุ 20 ปี เกิดคิดในใจว่าเรามาบวชแบบนี้มันไม่ได้บุญ บังเอิญผมได้รู้จักกับลูกศิษย์ท่านอาจารย์ชัยที่วัดเขาฉลาก ผมก็ปรึกษากับเขาว่า ผมบวชแบบเนี้ยไม่ได้บุญ ผมจะต้องไปบวชแบบไหนถึงจะได้บุญเต็มที่ ลูกศิษย์คนนั้นก็บอกว่า ถ้าอยากได้บุญจริงๆจะพาไปหาท่านอาจารย์ชัย ช่วงนั้นผมเป็นพระบวชใหม่ถูกห้ามไม่ให้ออกนอกวัด แต่ความที่ลุงของผมเป็นเจ้าคณะจังหวัดผมจึงขอท่าน ท่านก็อนุญาต หลังจากนั้นผมจึงไปอยู่กับท่านอาจารย์ชัยที่ชลบุรี1 พรรษา ปรากฏว่าท่านอาจารย์ชัยท่านได้ปฏิบัติธรรมกับพระมหานิกายแต่ถือคติแบบธรรมยุตคือไม่จับเงินฉันอาหารมื้อเดียวบิณฑบาตเป็นวัดฉันข้าวในบาตร และท่านเป็นลูกศิษย์ของหลวงตามหาบัวเคยอยู่ที่วัดป่าบ้านตาดและจึงออกไปตั้งวัดเขาฉลาก หลวงตามหาบัวบอกว่าไม่ต้องเปลี่ยนนิกายหรอก ระหว่างที่ผมอยู่กับท่าน ท่านได้อบรมสั่งสอนและได้เล่าเรื่องเกี่ยวกับวัดป่าบ้านตาดและหลวงตาให้ฟัง ในสมัยก่อนวัดมีสภาพเป็นป่าไม่ใช้ไฟฟ้าแต่ใช้ตะเกียงเจ้าพายุลำบากมากแต่ก็มีความสุขมาก นี่อาจจะเป็นสายใยเชื่อมถึงกัน บุญชักนำให้ได้มาเป็นศิษย์ โดยปกติผมไปทำบุญเรื่อยเปื่อยตามประสาของผมเช่นไปหาหลวงปู่ดูลท่านอาจารย์จันทรหลวงพ่อคำพอง ไปถวายสังฆทานไปรอบๆเกือบทุกที่ในบริเวณนั้นแต่ก็ไม่เคยเข้าไปที่วัดป่าบ้านตาดนับว่าเป็นเรื่องแปลก จนลูกศิษย์ผมทนไม่ได้เข้ามาอ้อนวอนว่าครูไปหาไปกราบท่านอาจารย์หลวงตามหาบัวเถอะ ผมก็คิดเอ๊ะบัวไหนไม่รู้จัก ลูกศิษย์ผมก็มาอ้อนวอนบ่อยๆครั้งเข้า ผลสุดท้ายลูกศิษย์บอกครูผมกราบครูเถอะครับขอให้ครูไปสักครั้งเถอะ ผมรู้สึกรำคาญแล้วตอนนั้นพอดีท่านหลวงตามาอยู่ที่สวนแสงธรรมผมไม่รู้จักจึงให้เขาพามากราบ ในตอนเย็นผมมาดูสถานที่ก่อนรุ่งขึ้นเช้าผมก็มาเลยมายืนเข้าแถวใส่บาตรตามอย่างคนอื่นซึ่งมีคนมากันมากในวันนั้น ผมจำได้หลวงตาท่านเดินนำหน้าแถวออกมาจากวัดหลวงพ่อเพียรเดินตามหลังท่านดิกเดินตามมา ทันทีที่ผมเห็นท่านก็เกิดความศรัทธาเพราะท่านเดินตัวตรงดูสง่างามน่าเกรงขาม จึงคิดในใจว่า พระองค์เนี้ยไม่ใช่พระธรรมดาแน่ ลักษณะที่ท่านเดินเหมือนกษัตริย์จะเดินนิ่งๆเหมือนตัวท่านลอยอยู่ ท่านเดินรับบาตรมาเรื่อยๆจนมาถึงผมปรากฏว่าท่านปิดฝาบาตรทันที และถามผมว่า อยู่ที่ไหนทำงานอะไร ผมก็กราบเรียนท่าน ท่านถามมาอีกว่า แล้วมัวไปตกนรกขุมไหนอยู่ ทำไมถึงเพิ่งมา แล้วท่านก็เปิดฝาบาตรให้ผมใส่บาตร ความรู้สึกในใจบอกขึ้นมาทันทีว่า ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป ผมจะมาหาท่านไม่ให้ขาด ซึ่งผมไม่ได้ตั้งใจที่จะโต้ตอบท่านแต่ใจพาคิดไปเองแล้วผมก็ใส่บาตร ท่านมองหน้าผมแล้วก็เดินต่อไป นับตั้งแต่วันนั้นมาผมได้มากราบท่านไม่เคยขาดเลยเป็นระยะเวลานานเกือบ20 ปีแล้ว จากวันนั้นมาผมไม่ได้ใส่บาตรแล้วแต่ถือกระป๋องแทนโดยคอยเดินรับของที่ถ่ายออกจากบาตรหลวงตา เมื่อบาตรเต็มแล้วก็เทใส่กระป๋องเดินตามหลังท่านต้อยๆ ทำแบบนี้ทุกวันทุกวันแล้วจึงค่อยๆพัฒนาตัวเองขึ้นไปรับบาตรจากท่านเมื่อท่านบิณฑบาตเสร็จแล้ว ขากลับก็มีคนถือบาตรให้ท่านสมัยนั้นเป็นผู้กำกับสารวัตรกับคุณเกรียงชัย นับแต่ผมได้มาอยู่รับใช้หลวงตาท่านเมตตาผมตลอดมาผมไม่เคยถูกท่านว่ากล่าวจนถึงวันที่ได้ใกล้ชิดท่านมากที่สุด คือวันที่ได้มีโอกาสประเคนอาหารถวายท่าน เพราะคุณหลวงไม่ได้มา ท่านถามผมว่า รู้จักคุณหลวงไหม ผมก็มองหน้าท่านไม่ได้ตอบ ท่านตอบอีกอ้วนๆหัวล้านๆน่ะรู้จักไหม ผมยกมือไหว้และตอบท่าน รู้จักครับ ท่านก็ไม่พูดต่อ และผมกับคุณหลวงก็ได้รู้จักกันมาจนถึงทุกวันนี้ สงเคราะห์ค่าน้ำมัน มีอยู่วันหนึ่งผมขับรถยี่ห้อเฟียต128คันเล็กสีขาวสภาพเก่าๆจะไปที่สวนแสงธรรม ซึ่งรถคันนี้มักเสียกลางทางประจำ ช่วงนั้นผมเล่นดนตรีที่โรงแรมรีเจนต์วันนั้นผมคิดว่าเงินเดือนจะออกแต่กลับไม่ออกผมจึงไม่มีเงินเติมน้ำมันรถ พอขับขับไปใจก็คิดระแวงกลัวน้ำมันจะหมดกลางทาง พอขับมาถึงพาต้ารถมันสะบัดคลืดๆผมก็รู้ว่าน้ำมันหมดแล้วแน่ๆผมจึงพูดในรถว่า หลวงปู่ครับช่วยให้ถึงด้วยครับผมไม่มีเงินเติมน้ำมัน ผมพูดเสียงดังของผมเสียงดังอยู่ในรถอย่างเนี้ย ขับไปรถมันก็เริ่มคลอกแคลกคลอกแคลก พอมาถึงประตูสวนแสงธรรมยังไม่ทันได้เข้าไปรถก็ดับน้ำมันหมดแน่ๆ 100% แต่ก็สบายใจเพราะถึงแล้ว ผมจอดรถไว้ข้างนอกเดินเข้าไปข้างใน เห็นหลวงตาใส่อังสะยืนอยู่หน้าศาลาผมจึงเดินเข้าไปกราบเท้าท่านท่านก็เรียกวัดวัดเอาเงินให้ทหารเรือ 1,000 บาทที ด้วยความตกใจผมบอกไม่ไม่ไม่ครับท่านทุบหลังผมดังตุ๊บเลยและท่านบอกเอาไปเติมน้ำมัน จากนั้นท่านก็เดินขึ้นกุฏิไป ความรู้สึกของผมในตอนนั้นเป็นแบบว่าใจถึงใจเลยทีเดียว ถึงคราวจะเลิกเหล้าได้ เวลาที่หลวงตามากรุงเทพผมไม่กินเหล้าเลยเป็นคนดีคอยอยู่รับใช้ท่านทุกอย่างไม่ไปไหน แต่พอท่านกลับเมื่อไรผมเป็นต้องกินเหล้ากินเบียร์ซึ่งผมจะทำแบบนี้เป็นประจำ มีอยู่วันหนึ่งผมโผล่หน้าเข้าไปในกุฏิท่าน ท่านพูดลอยๆขึ้นมาว่า อ้าวสแตกเข้าไปนะเหล้าสแตกเข้าไปนะเหล้า คนในกุฏิก็หันมามองกันสิ คิดว่าท่านว่าใครกัน ผมเลยหลบๆท่านเงียบไม่พูดอะไรต่อ พอผมโผล่หน้าไปอีกทีท่านชี้หน้าแล้วพูดอ้าว แดกเข้าไปสิเหล้าแดกเข้าไปสิเหล้า พอท่านพูดจบเท่านั้นแหละ คนในกุฏิหันมามองที่ผมคนเดียวเลย ขณะนั้นใจผมมันตั้งศูนย์ขึ้นมาทันทีว่า แปลกเหมือนกันนะเป็นบุญของเราที่จะเลิกกินเหล้าได้ จะเลิกเด็ดขาดไม่แตะต้องอีก หลังจากนั้นมาผมจึงเลิกเหล้าและอบายมุขได้ชีวิตผมก็ดีขึ้น วาสนาเจ้าเฟียสคันเก่ง เวลาที่บุญจะส่งท่านก็เมตตาผมมีอยู่วันหนึ่งรถเฟียส128คันเดิมของผมจอดอยู่ที่สวนแสงธรรมพอตอนบ่ายท่านเดินลงมาจากกุฏิตรงมาที่ผม ถามว่า รู้จักมูลนิธิหลวงปู่มั่นไหม ผมตอบรู้จักครับท่านก็เดินขึ้นไปนั่งรถของผมเลย ผมพูดว่าอุ้ยหลวงปู่ครับรถผมไม่มีแอร์นะครับ ท่านว่าเกิดมาก็ไม่ได้เอาแอร์มาด้วย หลวงปู่นั่งหน้าส่วนหลวงพ่อเพียรนั่งหลังผมก็เปิดกระจกรถออก ระหว่างขับผมก็ระวังไปด้วยลมพัดจีวรท่านปลิวเลย นี่คือความเมตตาของท่านที่มีต่อผม มีอยู่วันหนึ่งผมมาถึงวัดสายปกติผมต้องทำหน้าที่ประเคนของถวายหลวงตา พอมาถึงก็รีบจอดรถเฟียต128คันเก่งไว้ข้างสระน้ำใหญ่โดยไม่ได้ใส่เกียร์ ขณะที่ผมกำลังประเคนของอยู่ รถเกิดไหลลงน้ำมีคนเห็นเข้า จึงร้องตะโกนอย่างตกใจว่ารถตกน้ำรถตกน้ำ ผมได้ยินจึงหันไปมอง นี่รถของเราเองคันเล็กๆสีขาวกำลังจะจมน้ำแล้ว ผมก็นึกในใจ เราไม่มีเงินจะซ่อมมีอยู่1,000 กว่าบาทแต่ผมก็ยังเฉยอยู่ เมื่อประเคนของ ช่วยงานอย่างอื่นบนศาลาจนเสร็จเรียบร้อยแล้ว ท่านก็มายืนดูถามว่ารถของใคร ผมบอกว่ารถของผมครับ ด้วยความเมตตาของท่านปรากฏว่าคนในสวนแสงธรรมได้มาช่วยกัน พี่ปุกถือถุงก๊อบแก๊บมาเรี่ยรายบอกให้ช่วยคุณชานรงค์หน่อย ช่วยกันคนละนิดละหน่อย มีคุณป้าคนหนึ่งมาบอกว่า คุณชานรงค์ขาป้าไม่มีเงินเลยมีอยู่50 บาทคุณชานรงค์เอาไปเลยนะคะ ทำให้ผมรู้สึกซาบซึ้งมาก บางคนก็ไปตามหน่วยบรรเทาสาธารณภัยมายกรถขึ้น รถเสียหายมากแต่ก็เอาไปซ่อมโดยไม่ต้องเสียเงินเลยเพราะมีคนใจดีรับอาสานำไปซ่อมเพื่อทำบุญถวายท่าน และยังได้เงินที่รับบริจาคมาอีก 30,000 กว่าบาท หลังจากซ่อมรถเสร็จรถอยู่ในสภาพที่แย่มากจึงนำไปขายได้ราคา 25,000 บาทเมื่อรวมกับอีก 30,000 กว่าบาทที่ได้รับ ผมจึงมีเงินอยู่ราว 60,000 บาทบังเอิญน้องชายของภรรยาเขาขายรถมาสด้า323ให้ผม 180,000 บาท แต่ผมมีเงินอยู่เพียง 60,000 บาท ได้มีผู้มีพระคุณกับผมมากคนหนึ่งซึ่งเขาไม่ยอมให้เอ่ยชื่อ เขารู้ว่าผมไม่มีเงินจึงเรียกให้ผมไปหาที่บ้านไปเอาเงินมาซื้อรถผมจึงรวมเงินไปซื้อรถได้ ตกตอนเย็นผมไปรับใช้หลวงตาคอยไล่ยุงให้ท่านท่านเทศให้ฟัง คนไหนที่เขามีบุญคุณให้เงินให้ทองมาโดยที่เขาไม่ได้คิดดอกเบี้ยหรือคิดอะไรเลยกับเรา ถ้าเรามีเราควรใช้คืนควรจะตอบแทนบุญคุณเขา ท่านเทศให้ฟังลึกซึ้งมาก ในใจผมก็นึก ผมจะปฏิบัติตามที่ท่านสอน ถ้าผมมีเงินผมก็จะใช้คืนให้ตามที่ท่านเทศสอนผม ผู้ไม่มีวาสนา หลังจากที่ซื้อรถมาแล้วเช้าวันรุ่งขึ้นผมขับรถไปรับผู้มีพระคุณที่ให้เงินผมก่อนอื่นเลย บอกพี่มานั่งเป็นปฐมฤกษ์ผมขับให้พี่นั่งคนแรกเลย ขับมาจอดที่สวนแสงธรรมหลวงตาเดินรับบาตรผมเดินตามท่านท่านก้มดูท้ายรถผม ผมบอกรถผมครับ และท่านก็เดินรับบาตรไปจนถึงสุดทางของท่าน ขากลับผมก็อุ้มบาตรท่านมา พอเดินมาถึงรถผมปรากฏว่าท่านก็หยุดดูอีก ผมบอกรถผมครับ ท่านเฉยไม่ได้พูดอะไรเลย แล้วท่านก็เดินเข้าวัด แต่มีคนเห็นว่าท่านได้มองรถผมสองเที่ยวไปกลับ ท่านมองที่ทะเบียนรถ ทุกคนที่คอยสังเกตท่านอยู่ตลอดเวลา จึงเอาเลขทะเบียนรถของผมไปซื้อลอตเตอรี่กันเกือบทั้งศาลา รุ่งขึ้น ผมขับรถเข้ามาในสวนแสงธรรมตามปกติ ทุกคนปรบมือให้ผมด้วยสีหน้ายิ้มแย้มแจ่มใส พร้อมกับทักทายแสดงความยินดีว่า คุณชานรงค์รวยแล้ว เปล่าเลย ผมไม่ได้คิดว่าลอตเตอรี่จะออกตามเลขทะเบียนรถ ซื้อเล่นๆเพียงไม่กี่บาท คนอื่นถูกกันเกือบทั้งศาลา พอถึงกลางคืน ท่านเทศเรื่อง ผู้ไม่มีวาสนา ผมได้แต่ก้มหน้ารับฟังเทศของท่านด้วยความเลื่อมใส ชะตาชีวิตของผมเนี่ยไม่มีวาสนาจริงๆ การที่ผมได้ดีเพราะคำสอนของหลวงตานั้นเป็นสิ่งที่สำคัญมากที่สุด ท่านเคยเรียกผมเข้าไปนั่งใกล้ๆแล้วสอนผมว่า เลิกเสียนะ อย่าทำนะ เลิกเสียนะ ท่านทำให้ผมได้คิดว่าต้องเลิกทำในสิ่งที่ไม่ดีทั้งหลายนั้นให้ได้ ท่านรู้ถึงความในใจของผมตลอด นับแต่นั้นมาชีวิตของผมก็เริ่มดีขึ้นมาเรื่อยๆ